เนี่ย ตัวก้อยนี่บ่แม่นเขาดอกบ่ เพราะ
เฮ้ย
เขาจักตอนนี้บ่เฮ็ดข้าวปูน่ะ อยู่อันนั้นเลยบ่ คือว่ามีเขาดอกนะบ่ตัวนี้นั่น
ตัวได้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้อง บ่ได้อัดคลิปดนแล้วพี่น้องเลย บ่มีเวลาว่างได้อัดพี่น้อง นี่มามาเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้องเกี่ยวข้าวงานบัดนี้ คงสุดท้ายแล้วบัดนี้เกี่ยวตัวนี้ สำหรับปีนี้ น่ะ โอ้เป็นไงเด้อ บอนมานั้นมามันเป็นอันเดียวกันเลยนะนี่นะ นี่ บ่แม่นบ่เขาดอกตัวนี้นะ
แล้ว
มันมี มันก้อยเลยน่ะ
มันไม่ใบ
บ่ได้ทำแม่ โอ้ยยะมันนั้นไว้ก่อน
แม่ได้ก็
นำบ่
นำลงมาหลบเนี่ยมัน ไม่ได้ ไม่ไหวอยู่
แม่ลงมากันเกี่ยวมากัน
เฮ็ดมันแค่เขากับเขาโอ้
อันนั้น ขี้ตม ใบลายไปได้พี่น้อง อืมงามอยู่บ่ เกี่ยวเลาะมันไปเลยเนี่ย ถ้าถ้าแม่ก็มาเอาเขาปูบ่หรือบ่ แม่ เขาปูนะเสียงให้นี่บ่ เขาว่าต้องมีเขาป่นแล้วมันมีเขามันก้อยแล้วก็มี คันเฮาบ่จอกแล้วเฮาพาว่าป้าให้มันอันนั้นพูดเลยน่ะตัวก้อยก็มีแม่หรือว่าเขาอันเดียวกันนี่บ่แล้วมันก้อยบ่ เดี๋ยวหายานปนเขาดอกเหรอวะหายานปนเขาดอกเหรอวะเบิ่งมัน
โอ้
เพิ่นหาเอาหาเอาผัด เนี่ย ก็ปุ่งก็ปึ้งก็บ่ปึ้งก็บ่ปึ้ง เอาของ
ย่างน้ำมูนขนาด <laughs> เกี่ยวเขาย่างนำ
บ่แม่นเก็บเขาดำนา
เป็นเนาะเป็นจากเกี่ยวเขามาเป็นดำนาบัดนี้
เออตอนดำนาเพิ่นบ่มีน้ำ
บัดนี้กะเกี่ยวเขากะลอยบัดนี้กะ มีแต่น้ำขี้ต้ม เฮ็ดเป็นพ่อนบ่ได้เด้พี่น้องตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นพ่อนบ่ได้ ได้เฮ็ดมันกระดับบัดนี้แหละ เพราะว่ามันมีอันนั้นเด้พี่น้องเบิ่ง แค่นี้แหละแม่นั้นเบิดนั่นนี่นะบ่ได้เลยคันเฮ็ดนั่นนะ ต้องเฮ็ดบัตรกระดับได้อย่างเดียวพี่น้องเลย ในที่สุด ก็บ่แล้วพี่น้องยังเลยนั่นตัวนะ พากันบุกซองไอ้น้องพ่อแม่เพิ่นหืนก้อนละ นี่ จะได้พากันหืนดูตัวนี้บ่แม่นสิบสองโมงป่ายแล้วบอกพี่น้องเลย สิได้พากันหืนหาแต่งอยู่แต่งกินหืนกินข้าวก่อนพี่น้อง ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบมกขอบเจอสำหรับการรับชมการติดตามนะพี่น้อง มื้อนี้มันอากาศแบบว่าเป็นลมแบบ มันลมแน่ฮะนะมันบ่มีแดดลายก็เลยเกี่ยวเขาได้ลายปกติซ้ำนี่ขึ้นจะโดนพี่น้องเลย นี่เบิ่งเขา แต่ว่ามื้อนี้ มันลมก็เลยไปเกี่ยวเขาได้อันนั้น คือว่าแล้วมัดกระดับเนาะมันกัดเกี่ยวกับบ่ไหวไปเลยพี่น้อง ย่างขี้ต้มเด้ จำเป็นได้มัดกระดับเอาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันมือเอาลงมือบ่เอาลงอะไรคลิปนะเพราะว่าช่วงนี้การเกี่ยวเขาเราเริ่มเกี่ยวเขาได้พี่น้องบ่มีเวลาว่างไปเลยไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย